ติดไตตัสไปฮะ โอ้ย <laughs> เร็วแรงแซงทะลุนรกฮะว้า สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ ก็วันนี้อยู่กันในโหมดออฟไลน์เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้พามาดู mod รถแปลกๆนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เล่นแต่ออนไลน์เดี๋ยวจะเบื่อเอานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ออนไลน์ไม่ค่อยมีรถอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ ก็ขอสลับมาอยู่ใน ออฟไลน์กันสักพักหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมาดู รถกันดีกว่านะครับ วันนี้คัดเลือกมาเป็นพิเศษเลยนะครับ รับรองสนุกสนานกันแน่นอน แหมลืมไปยังไม่มีรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกรถก่อน แหมเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องซื้อละ เดี๋ยวนี้อยู่ในออฟไลน์นี่อยากจะเสกคันไหนก็เสกเอาได้เลยนะฮะ <laughs> นี่ฮะ ดูรถผมวันนี้ นี่ <laughs> คือไม่น่าขับได้นะคันนี้ นี่ อยากได้กี่คันก็เสกกันเลยนะฮะ โหมดนี้ เยอะแยะแน่นอน ดูรูปทรงแล้วเหมือนแบบ ไอ้รถ จ่ายกับข้าวนะฮะ รถจ่ายกับข้าวตามห้างโลตัสอะไรพวกนี้นะ ไม่น่าจะขับได้ แต่จริงๆมันขับได้นะครับคันนี้นี่ เดี๋ยวขี่ให้ดู <laughs> มีบิดกุญแจด้วย เบ้ากุญแจมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ใส่หมวกใส่หมวก <laughs> อันนี้คือแฮนด์มันนะฮะ นี่ <laughs> โอ้ประตู แม่ รูปทรงนี้แบบว่า คือพี่เขาชิลมากอ่ะมันขึ้นไปขับได้ยังไง และเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหน เออ <laughs> อันนี้คือแฮนด์นะ สังเกตแฮนด์ แฮนด์เฟี้ยวมาก เออ โอ้แรงเหมือนกันนะฮะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไป รถเข็นหรือมอเตอร์ไซค์ เออเป็นไง ยกล้อยกล้อ วู้ แหมเฟี้ยวจริงฮะ นี่ สีสันไหนมาดู stunt jump ข้างหน้ากันหน่อย เหินฟ้าวู้ <laughs> มียืนโลด้วยอุ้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 ย แอะ แม่ ไม่ล้มนะฮะ ยังขับได้อยู่ สุดยอดเลยคันนี้ อุ้ยมีสนามเด็กเล่นข้างหน้าด้วย ไหนๆขอเข้าสนามหน่อย ว้าว นี่สนาม extreme <laughs> เจอคันนี้หน่อยครับรถ extreme วู้ อีกทีอีกที โอ้ยเลย แหม เป็นไงล่ะคันนี้มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ วู้ นี่ แม่ ไม่น่าเชื่อฮะยังมีรถประเภทนี้อยู่ในเกมด้วยนะ อันนี้ฮะคือความพิเศษของการลงมอดนะครับคือคุณอยากจะขี่คันไหนนี่คุณก็ไปหาโหลดมาลงเอานะ รับรองแปลกถึงใจแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวลองเอาไปแต่งกันดูนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันแต่งได้หรือเปล่าแต่ตอนดูตัวอย่างมาเนี่ยมันแต่งได้นะเดี๋ยวเราหาอู่กันก่อน ไป ลอสซันโตส ไปอู่ลอสซันโตสกัน แม่เจ้าของอู่มันคิดยังไงรับแต่งวะเนี่ยคันนี้ โอ้ซิ่งมากฮะความเร็วนี่ เกือบ200กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะฮะ ถึงแล้วอู่ เดี๋ยวมาดูกันมันแต่งได้ไหมคันนี้ <laughs> เฟี้ยวจริง อ้าวแต่งได้ อู่เปิดต้อนรับด้วยฮะ
You want me to perform?
แม่แต่รู้สึกชื่อมันจะเพี้ยนๆอยู่นะฮะนากาซากิบัสเซอร์นะครับออฟโรดจริงๆมันไม่ใช่ ออฟโรดนะมันเป็นรถเข็น <laughs> ซ่อมไปก่อนนะภาพ14 บาท แหมแต่ง armor ไปก่อนครับ 5,000 ถ้วน อารมณ์นี่เหมือนแบบเอารถมาแต่งอู่จริงๆนะแต่งวงแต่งเบรก engine ฮะ ระดับสูงสุด มีแต่ด้วย แต่ใน โหมด ออฟไลน์มันจะน้อยนิดนึงนะฮะไม่ค่อยเยอะ เอาเป็นนี่ดีกว่าเสียงเครื่องดนตรีดีกว่า นี่ฮะจัดไป jazz horn loop นะครับ 1,500 จะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่งไปก่อน เป็นไงมีไฟหน้าด้วยไหนไฟมันวะ <laughs> ไฟมึงอยู่ไหนซีนอน300ทั่วเนาะแต่งไป <laughs> มีป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนอยู่ไหนมีด้วยเหรอ เอ้า แม่ต้องใส่ป้ายด้วยนะเดี๋ยวตำรวจจับ แต่งสีกันหน่อยมา ในออฟไลน์ไม่มีสีคูนะฮะอันนี้สีโครมโครเมียม ขอสีแป่นๆหน่อยดีกว่าวันนี้จริงๆเหลืองนี่ก็แป่นอยู่แล้วนะ สีมีไม่เยอะเท่าไหร่ lime green ไหม ชมพู <laughs> ชมพูฟุ้งฟิ้งมาก จริงๆเหลืองผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะเอาเนี่ยแหละ Less Yellow 650 นะฮะ <laughs> แต่งสีได้ฮาจริง Pearlescent มาใส่ Pearlescent ได้ด้วย มองไม่ค่อยออกฮะ ข้ามไปก่อนแล้วกัน อย่าไปยุ่งกับมันเลย แต่งอะไรไม่ได้นะฮะ จริงๆมันแต่งได้แต่มันมองไม่เห็น อันนี้สีที่สอง สีที่สองเป็นไอ้ตรง ข้างใต้มัน ข้างใต้ <laughs> ยังอุตส่าห์มีสองสี เอาชมพูเหลืองแล้วกันนะครับ สีแบ๊วมาก <laughs> แม่ ชมพูเหลือง อันนี้อะไรเอ่ย เกียร์นะครับ Less Transmission 4,000 ถ้วน มันจะมีเกียร์อีกในคันนี้ อันนี้เทอร์โบฮะ แต่งเทอร์โบด้วย 2,500 นี่ ล้อ ลงล้อ นี่ รถเข็นลงล้อ เป็นไง เจอล้อ high-end เข้าไป แม่มันจ้าบจริง เอาไหนดีล่ะ เอาวันนี้ดีกว่า ดูมันเป็นแฉกๆดี Shadow 3,280 ครับ มีล้อ Lowrider ด้วยนะ ไหนดูดิ <laughs> ดีล้อเงิน เปลี่ยนเอาเป็นล้อนี่ดีกว่า ดอลลาร์แง่เป็นรูปเงินเหมือนแบบอารมณ์แบบไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ต นี่สี่ล้อ <laughs> ล้อชมพูอะ ล้อเหลืองดีกว่า นี่ Yellow Bird จัดไปครับ 500 จริงๆล้อเขียวก็สวยนะ อุ้ยนี่ล้อฟ้าสวยกว่า Bright Blue Fluorescent Blue เอา Bright จัดไป 500 เศษเงิน ทายดีไซน์ยาง custom ด้วยนะ นี่ เป็นไง ยางกันกระสุน อันนี้อะไรควัน มันจะมีควันอีกแล้ว เอาควันชมพูแล้วกันเผื่อมันจะ burn ได้นะฮะ หมดยัง เอาหมดละ <laughs> แต่งได้ประมาณนี้ แม่น่าจะมีสปอยเลอร์ซะหน่อยนะฮะ มีกระจังหน้าด้วย โอเค เรียบร้อย ค่ารถของแต่งคงไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะฮะ นะ ในออฟไลน์นะครับ ค่ารถคงไม่เท่าไหร่ มา เดี๋ยวมาดูกันความเร็ว <laughs> โอ้ นี่ burn ได้ด้วย drift ไม่ไปนะ burn ได้อย่างเดียว แม่ ไหนไปดู first person มันหน่อยดิ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้โห อย่างแรง เสา แม่โดนด่าเลย what the fuck นะ อยู่ดีขับไปชนเสาไฟ โอ้โห จัดว่าแรงฮะ ในเมืองนี่รู้สึกถนนมันแบบ มันสั้นไปหน่อยฮะไม่เหมาะกับรถแรงๆอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปถนนแบบว่าไอ้นี่ดีกว่า ชานเมืองนะครับน่าจะซัดได้ยาวๆอยู่ คิดว่าความเร็วนี่แต่200แน่นอน มา นี่มาแล้วทางตรง เดี๋ยวเจอในตัดหน่อยฮะ <laughs> ไปแกรถเข็นติดไนตัส ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงฮะ นี่เดี๋ยวเจอทางยาวแล้ว มา ไหนขอลองไนตัสแบบยาวๆหน่อยฮะ ว้าว super jump มาทางยาวหมอบด้วยหมอบ <laughs> นึกว่ามันขี่ไอ้กล่องอะไรอยู่ มาทางยาวจัดไตตัดไปฮะโอ้ <laughs> โอ้สุดยอดความเร็วนี่ไปถึง200เลยฮะ มาขออีกเม็ดขออีกเม็ดไนตัสเราเยอะ มา เดี๋ยวเข้าทางตรงก่อนรู้สึกว่ารถยนต์นี่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อารมณ์นึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วทางโล่งแล้วไนตัสจัดไป วู้ หูติดเทอร์โบสุดยอด205 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาจำกันหน่อย วู้ เอะ <laughs> ขึ้นราคาบ้านเนอะ วันนี้เราลงมอดนี่เราก็ขี่ทางแปลกๆได้นะฮะไม่ต้องจำเป็นต้องขี่บนถนนนะ ลงชายหาดกันหน่อย นี่เดี๋ยวมาดูรถบนน้ำ <laughs> ไตตามันจะขี่ได้ติดไตตัดกันหน่อยโอ้โหยังเร็ว <laughs> แม่ ไม่หวั่นแม้ลงน้ำฮะ รถเข็นคันนี้สุดยอดจริง มีขายที่ไหนเนี่ยจะไปจัดสักคัน เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น หมุนหมุนหมุน แม่ <laughs> ฮามาก ยกล้อหน่อยยกล้อ ยกล้อแล้วก็ติดไตตันไปอีกหนึ่งที <laughs> แทบหงายฮะเสียงในตัดนี่ฟังดูแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เสียงเทอร์โบ boost system แม่ ติดขึ้นบกไงวะเนี่ย โอ้ยขึ้นบกไม่ได้ฮะติด น่ารู้สึกจะบั๊กแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปไปแล้วกัน อยู่ดีๆก็ติดซะงั้นฮะ ไปไหนกันดีล่ะ แลนด์มาร์ค ไปฟาร์มไหม มา รู้สึกว่าจะออกแบบ ทางแบบ ชนบทนิดนึง มา เดี๋ยวเรามีขึ้นเขาให้ดูแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้อารมณ์ขอแบบ ขับเล่นก่อน เหมือนแบบแต่งรถเสร็จแล้วเหอะรถใหม่โอ้ทำไมรถมันเยอะจังแฮะในออฟไลน์ดูดิเต็มถนนไปหมดเลยอะ อู้เจอ biker ด้วย biker <laughs> ว่าไงครับพี่หวัดดีครับผม <laughs> ไปไหนกันฮะ แม่ คุยด้วยไม่คุยด้วยผมยกนิ้วให้เลยฮะ อุ้ยใจเย็นพี่อย่าเพิ่งยิงโอ้โห ทักทายแค่นี้ต้องยิงกันด้วย มาพี่แข่งกันหน่อยดีกว่ามา พี่อย่าเพิ่งยิงดิฮะ อย่าเพิ่งยิงดิ ชูนิ้วให้เลยยิงทำไม ถือปืนมองหน้า แม่ไปดีกว่าไม่อยากมีเรื่อง <laughs> พี่ยิงเหรอผมก็มีปืนนะผมเริ่มโมโหแล้วนะ เดี๋ยวขอผมหงายขึ้นมาได้ก่อนโอ้ย กระชากผมลงจากรถตะไบอะ อุ้ยเอา ติดบั๊กฮะอุ้ยบินอยู่ใต้ท้องพิภพ มา แล้วผมจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห งงเลยฮะอยู่ดีก็บินได้ <laughs> มา เจอทางรถไฟกันหน่อย โอ้เดี๋ยวนะ ทางออฟโรดนี่ ขับยากอยู่เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยมันไวฮะ ติดไตตัดไปฮะ โอ้ย <laughs> เร็วแรงแซงทะลุนรกฮะว้า สีตายไนตัดหมดฤทธิ์เร็วไปนิดนึงนะครับไม่งั้นนี่กดให้ยับเลยมีอีกเม็ดไหมจัดให้เขาหน่อย <laughs> สะใจมากแม่ ชิลมากครับรถพี่แกดู <laughs> ขับทางอย่างไกล แม่ <laughs> เหมือนแบบเหมือนลุงที่ไหนโดนแบบ จับใส่รถเข็นเอามาปล่อยลงข้างทางแล้วดูมันโล <laughs> อู้ <laughs> มีลงข้างล่างด้วยนะแม่ แรงจัดฮะติดเทอร์โบ ไปเดี๋ยวไปลุยทางขึ้นเขากันดีกว่านะ ว้าไปดีกว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไกลอยู่ เดี๋ยวหาจุดวาร์ปก่อน ไอแลนด์ อู้อันนี้เป็น <laughs> อันนี้มันราคาที่ไหนก็ไม่รู้ผมจะไป นู่นฮะ จะไปขึ้นเขาฮะทำไมมันอยู่บนหลังคา ยังมีอารมณ์ใส่บวกกระต๊อกอีกนะ แม่ นี่แล้วกันเห็นอะไรฟาร์มไม่รู้นะครับจริงๆเขานี่มันคืออยู่ตรงนู้นนู่น แต่ผมจำคำสั่งวาร์ปไม่ได้ไม่รู้ว่ามันต้องเลือกอันไหนถึงจะไปถึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับไปทดสอบสมรรถนะไปในตัว ติดตะบัวขึ้นเขาเว้ย ไหลไหลไหล ขึ้นยากนิดนึงฮะติดเทอร์โบไปอีกเม็ดมีไหมเทอร์โบเรา recharge อยู่นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ว้า <laughs> พอได้อยู่ฮะพอได้อยู่ มาขับเล่นกันดูหน่อยสักยกหนึ่ง ลงเขาด้วยนะ ลงเขาติดเทอร์โบ โอ้โห drift สุดยอดมาก ขับไปยิงไปเป็นไงฮะนี่ โชว์โหดด้วยนะถือปืน ว้าวเจอไดโนเสาร์ ตัวเป็นๆ ติดราวกั้นใจเย็นลูกใหญ่ <laughs> หน้าถลายไปกับพื้นแล้วไปขึ้นเขากันออฟโรด ว้าวบินได้บินได้ มันค่อนข้างจะควบคุมยากนิดนึงนะฮะคันนี้ นี่ อุ้ยมีกระต่ายป่าด้วย นะ ในออฟไลน์นี่รู้สึกว่าจะมีพวกสิงสาราสัตว์นี่โผล่มาเป็นระยะระยะนะฮะ ไป ยาวไป <laughs> ยาวไปลุง ไม่ต้องห่วงฮะเทอร์โบเรามีเหลือเฟือ ติดหิน จะกระโดดซะหน่อย ติดไหมติดไหม โอ้ยติดไปติดอะไรตรงนี้ฮะแม่ เสียร่มเลยเสียร่มเลยนะฮะ เดี๋ยวดูภูเขาแล้วก่อน มันอยู่ตรงส่วนไหน มันอยู่ตรงนี้ จะถึงแล้วนะฮะ ข้างหน้านี่ก็ได้ขึ้นเขากันละ มาเรียกรถกันมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องห่วง รถมีเยอะ เอากี่คัน <laughs> จะเอากี่คัน จัดไป <laughs> นี่ สีเหลืองเหมือนเดิม ใส่หมวกก่อน ใส่หมวก อุ้ยเจอพี่แก๊ง biker เดี๋ยวทักทายกันหน่อย <laughs> ทักทายแล้วขับหนีด้วยนะ1 เม็ด ภูเขารู้สึกจะอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ เราตรงข้ามน้ำไปก็ถึงแล้ว เราไม่ต้องอ้อมนะครับ รถเราวิเศษอยู่แล้ว อ้าว ไหวไหมไหวไหม โอเค รู้สึกว่าจะจมๆนะฮะ โอ้ย <laughs> เรียบร้อย เว้ยเมื่อกี้ยังบอกไหวอยู่เลย เอาใหม่เอาใหม่เรียกใหม่ ผมเปิดโหมดอยู่บนน้ำแล้วแต่ทำไมมันจมก็ไม่รู้นะฮะหรือว่าน้ำมันตื้นหรือเปล่านะ เรียกใหม่ฮะ รถเรามี <laughs> เยอะ ไม่ต้องห่วง มีประมาณ100 กว่าคัน แม่ รออีกที เดินหน้าหน่อย นี่รอบนี้ลอยของจริง <laughs> แม่ประหยัดเวลาไปเยอะฮะเจอขับอย่างนี้เข้าไป คุณตำรวจนี่กุมขมับแน่นอนมันหนีมาขับบนน้ำหมด โอ้แล้วเลือกขึ้นทางยากด้วยนะเนี่ยไหวไหม ต้องไหวสินะมาระดับนี้แล้ว ดูแผนที่ก่อน อีกนิดนึงก็ถึงแล้วฮะ แหมคันนี้ไม่มีเสียงแตรเลยนะฮะเมื่อกี้แต่งเต็มมาปรากฏว่าไอ้คันแต่งเกิดอุบัติเหตุเลยกลายเป็นขับคันธรรมดาซะงั้น ดิบดิบดิบ ยังไปได้อยู่ <laughs> ข้างหน้าเหมือนจะมีจัมป์ถ้าจำไม่ผิด โอ้ยไม่ใช่จำผิด มีไหมทางนี้ลองดูมีก็ไม่มีเดี๋ยวก็รู้ฮะ น้ำ <laughs> อ้าวไม่จมฮะอุ้ยนี่ขย่งเล็กน้อยเตรียมโดดเต็มที่แล้วสิ ติดฮะเดี๋ยวรอเทอร์โบ ต้องรอเทอร์โบทำงานก่อนนะ ติด <laughs> ไปไม่ได้ มาเทอร์โบกลับมาออนไลน์แล้ว Turbo Boost System online โอ้ ลงไปทำไมขึ้นไป โอ้ย ติดจริงฮะรู้สึกว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการขับฮะ โอเค หลังจากขับกันมาอย่างยาวนานนะในที่สุดเราก็มาถึงนะฮะยอดเขาที่สูงที่สุดแม่ด้วยรถคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงไป กว่าจะขึ้นมาได้นี่ยากอยู่นะฮะ แม่ผู้พิชิตยอดเขาด้วยรถเข็นเฮ้ยเอ้า <laughs> ลงไปทำไม แม่จะถึงอยู่แล้วทะลึ่งลงมาซะงั้นแล้วจะขึ้นได้ไหมล่ะเนี่ย กระตกกระแตกอยู่อย่างเงี้ยเว้ย อีกนิดนึงจะขึ้นได้อยู่แล้วฮะเดี๋ยวไปเลี้ยวเอาข้างหน้าน่าจะได้อยู่ <laughs> มันขับได้หาหรือโหดจริงๆ ขึ้นชันมากก็ไม่ได้ขึ้นชันมากก็ยกล้อ แม่ จะถึงอยู่ละแม่ ไปขับมันแล้ววาร์ปเอาก็ได้ไหม ไป <laughs> ลงวัดนี่ไม่จำเป็นต้องขับแม่ มาถึงเหมือนกัน <laughs> ภูเขาที่สูงที่สุดแม่มาอยู่บนสะพานด้วยนะ โอเคเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ นะ สุดยอดไปเลยคันนี้นะครับโอเคก่อนจากกันวันนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะฮะนะครับแล้วก็ฝากกันไว้นะครับส่งท้ายถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากดูรถแต่งคันไหนนะครับทั้ง ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นี่อย่าลืมเม้นๆเอาไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามีเวลานะครับก็จะหามาแต่งให้ได้ดูกันนะครับโอเคส่งท้ายวันนี้กันนะครับกระโดดลงข้างล่างกันดีกว่ารถเราอึดถึกทนขนาดนี้จะรอดไปถึงข้างล่างไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับติดไนตรัสไปก่อนอย่างแรก วู้ฮู สุดยอดไปเลยฮะ โอ้โห แม่ ลงไม่ไกลฮะยังได้อยู่ ติดต้นไม้ อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งมาติดไปใช่อย่าเพิ่งลง ติดเทอร์โบอีกหนึ่งทีฮะ <laughs> รู้สึกเทอร์โบจะพุ่งไปแค่นิดเดียวนะฮะ ไม่พังด้วยเป็นไงล่ะโอ้ ทางลงนี่ขอให้บอกฮะ <laughs> แย่